อะไรนะ
อะไรวะ <laughs> อุ้ยมาแล้วตีสึนามิมาแล้ว
ไหน
ไอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ยไอ้ยา
ยเหี้ยกูจะตายหาแล้ว
ไอ้กูโดนสึนามิ นะมันสามารถ
อ๋อตีเราต้องห้ามโดนสึนามิเว้ย เนี่ยแหวกหลังหิน
เนี่ย future update มันวิ่งไม่ได้เหรอ
วิ่งไม่ได้
เฮ้ยมีหอกโพไซดอนเนี่ยอะไรด้วยน่ะ
เฮ้ยไม่มีคนพิมพ์ให้อุตะเลยเฮียซึ่งกูเอง
ไฮอุตะ ไม่เห็นมีคนให้ประยุทธ์บ้างเลยไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักกันดิ
น่าจะรู้จักกับคนน่าจะรู้จักกับคนไทยแล้วตี
ไม่นะ เฮ้ยตรงนั้นมีตู้เซฟด้วยว่ะ เข้าไปมีอะไร เฮ้ยกด G เพื่อ Open อะไรน่ะ Back to for menu
โอ้ยดาวสึนามิมาตีหนีแล้วสึนามิมา วู้ฮู้
ชีเป็นเหี้ยวะ
สึนามิไง เฮียนี่ก็ไฮอุตะนั่นแหละ
เฮ้ยกูมี2 point ว่ะ
ไว้
โอ้เก็บไอ้เฮียนี่ได้5 point เลย ชิบหายละ
เอ้ย ไม่รอดเหี้ย
ชิบหายแล้ว อ่ากูปีเหม่เฮีย
เฮียกูจะตายแล้วตีโดนไปสองรอบแล้ว
เอา point ไปทำอะไรอ่ะ
อะไรนะตี
เอา point ไปทำอะไรอ่ะ
ซื้อของ
ซื้อตรงไหนวะ
มีเรือด้วยแหละ ที่บ้านเหรอไม่รู้เหมือนกันกูเพิ่งเข้าพร้อมตีอะตี
มีเกียร์ด้วยวะ มันมี storage ด้วย แบบว่ามึงสามารถซื้อของไปเก็บได้อ่ะ โอเคเฮีย
มาอีกแล้ว
แม่ง ไม่เป็นไรกูเข้า safe zone ก่อนนะยะ มึงมาเลยเฮีย
เมื่อกี้กูจะไปถึงสุดละตีแล้วกูก็โดนน้ำทะเลซะ
นะคะ
What?
หลบหลังหินมันได้ปะวะ
ได้แค่คลื่นเล็กๆอะ ถ้าคลื่นใหญ่นี่ก็ยังไงก็โดน
ทันไหมเนี่ยไอ้เหี้ย หลบเหี้ยนี่ก่อนแล้วกัน
กูรอเนี่ยรอมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยไป
นี่ไงไปแล้ว
ไหนไปแล้ว แล้วตีไปแล้ว
นี่ไงกูวิ่งอยู่
กูจะถึงสุดทางแล้ว ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี่กูตายเลยเนี่ย
เหมือนกัน
น้องเก้า
อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะ
มามึงมานะ
ฉันจะรอดแล้ว
ฉันก็จะรอดแล้ว
เย้ฉันรอดแล้วตี
กูกำลังวิ่งไป
นี่รอดแล้ว
โอ้ยเหี้ยพี่หมอ
มันไม่ทำอะไรวะเนี่ย
เข้าไปเร็ว
อะไรวะ Keep this item forever ตีมายังไง
กำลังไป กำลังวิ่งไป กูจะถึงสุดทางอะ
กูเก็บไอ้นี่มาด้วยตีมาวิทยุเนี่ยเอามาทำอะไรกูก็ไม่รู้เลย
อุ้ยไอ้เหี้ยชิบหายอะเฮ้ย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 กูกระโดดข้ามได้วะ
อีเป็นอะไรวะ
เฮียกูจะถึงแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ยไอ้หมาอ้อ
ตีตายเหรอ
ยังโดนขึ้นเล็กไอ้เหี้ย แม่งมาไวยังวะ เดี๋ยวเพิ่งมานะไอ้สัตว์ โอ้ ก็ถึงว่ะ
กูเลยอยู่ข้างล่าง
แล้วไงวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย กูเข้ามาทางซ้ายอ่ะ
ตีมายัง อะไรสไลด์วะทางไหนวะ
เฮ้ยเราสามารถดูได้ด้วยว่ามีกิกกี้ตัวไหน
ตอนนี้ตีอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่หน้านี่
กูเข้ามาทางซ้ายอ่ะ มันเป็นวงทางซ้ายอ่ะ
อ้าว อ๋อตีมันเริ่มใหม่เว้ยมันเริ่มใหม่ไม่มีอะไรมันเริ่มใหม่
อืม
โอ้เฮียนึกว่าจะมีไปต่อไอ้สัส มันเริ่มใหม่ไม่มีอะไร
กูมีแต้มเอาไปทำอะไรได้วะ แล้วเจถืออะไรอ่ะ
เนี่ยมันได้ซื้อพวกนี้ป่ะกูถือพอไปคิดว่าที่กูเก็บมาไม่รู้ว่าไปทำอะไรไป นี่ไงตีมันให้ซื้อของได้เนี่ยตีกดเอาเมาส์คลิกที่มันดิ
ซื้อบ้านได้ด้วย เนี่ย
เฮ้ยตีเรากดเราสั่งสึนามิได้ด้วยเลย
ใช่เหรอ
เนี่ยมันให้ซื้อแล้วก็สั่งสึนามิได้
ซื้อตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเนี่ยตรงเนี้ย ใช่วะ อ๋อนี่มันใช้ Robux ซื้อไอ้เหี้ย
5 นาทีคูลดาวน์
นี่ โอ้ยตีโดนต่อยตีไอ้เหี้ยมันต่อยกู เจ๋งๆไอ้ฉัน
มึงต่อยไงอ่ะ
ตีมาต่อยดิมันไม่รู้ว่ากูมีบัตรขึ้นเลยเนี่ย เนี่ยมันมีคนต่อยกูอะตี
ไอ้เหี้ยไอ้บออ้อ
อยากเข้าไปข้างในอ่ะเข้าไปข้างในยังไงอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะเป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะ เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยมันเข้าไปข้างในอ่ะ เข้ายังไงวะโอ้ยเหี้ย
เจมันจะตายแล้วเจมันจะตายแล้ว
กูร่วงเนี่ย นี่เฮียนี่เฮียนี่เธอแม่งไปหายังวะว้า
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนวะ
เนี่ยวันนี้ไม่หนุกเลยวันติไม่มีเฮียเลย
เฮ้ยกูเข้ามาข้างในได้เนี่ย
เอ้ยที่เข้าไปข้างในยังไง อ้าวเฮียเข้ามาได้ อ๋อมันต้องกดปุ่มดิกดปุ่มข้างนอก10 รอบอ่ะถึงเข้ามาข้างในตรงนี้ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อาจจะมี secret มั้ง โอ้ยเฮียนี่เป็นเฮียต่อยกูอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ เฮียวันนี้ไม่หนุกเลยว่ะตีอ๋อเดี๋ยว อืม
แป๊บนึงกูเติมน้ำก่อนนะ เปลี่ยนไหม
กูออกมาแล้วตีกูหาแมปใหม่อยู่เนี่ย